สวัสดีครับฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการติดตั้งอุปกรณ์ให้น้ำหนูนะครับทุกขั้นตอนโดยละเอียดเลยนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านที่สั่งซื้อไปแล้วก็ติดตั้งแล้วก็ใช้งาน ไม่ดีเท่าที่ควร ก็เลยวันนี้ก็เลยจะทำคลิปใหม่นะครับทำให้ ครบทุกขั้นตอนแบบติดตั้งแบบใช้งานที่มันคงทน แล้วก็อายุการใช้งานของจุกน้ำเนี่ยได้ยาวนานนะครับ ทุกขั้นตอนโดยละเอียดนะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะก็มาเริ่มต้นกันเลยด้วยขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์นะครับ ก็จุกน้ำของเราจะเป็นลักษณะนี้ครับ ที่ลูกค้าสั่งไปจะมีจุกน้ำนะครับ มีแผ่นเพจ แผ่นเพจตัวนี้แล้วก็ มีสปริง แต่ว่า ไอตัวสปริงเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้นะครับ มันจะใช้งานกับกรงนะครับ เอาไว้เกี่ยวกรงนะครับ ก็ แต่ว่ามันจะมาเป็นชุดในลักษณะนี้ แล้วก็จะมีตัว3ทางไปให้นะครับ3ทางก็จะใช้ต่อเข้ากับขวดนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็1ชุดก็จะมีตัว3ทาง แล้วก็จะมีตัวนี้แล้วก็สปริงเนี่ยนะครับ นี่คือ1ชุดของอุปกรณ์ให้น้ำแล้วทีนี้มาดูกันว่า วิธีการใช้งานและการติดตั้งเนี่ยติดตั้งยังไงนะฮะก็ ขั้นตอนแรกเลยก็คือการเอาจุกน้ำไปเนี่ยก็มันก็จะมีลักษณะนี้ครับ คือให้เราเช็คการรั่วซึมก่อนการติดตั้งทุกครั้ง การเช็คการรั่วซึมก็คือใช้สายยาง นะครับ สวมเข้าไปนะลักษณะนี้แล้วก็ มีเหยือกน้ำนะฮะเหยือกน้ำ เราก็ใช้ ปากนะครับ เป่าว่ามีลมออกไหม ถ้ามีลมออกก็แสดงว่ามันมีการรั่วซึมให้ขันออกมา แล้วก็ทำความสะอาดภายในก็จะใช้งานได้ตามปกตินะครับ บางทีมันมีฝุ่นมีอะไรเข้าไปติดกับโอริงด้านในนะครับ ก็เป่าดูนะครับ ลักษณะนี้นะฮะนี่ มาดูใกล้ๆนะฮะ เราก็เป่าดู ลักษณะนี้ที่เราเป่าแล้วมันไม่มีการรั่วซึมนะครับ เราก็ติดตั้งเข้าไปนะครับ ถ้าติดตั้งเข้าไปโดยไม่มีการรั่วซึมนะครับ มันจะมีปัญหา เวลามันรั่วซึมเนี่ย เวลาเรากดหัวให้น้ำเนี่ยกดย้ำๆไปเนี่ยบางทีมันก็หายแต่บางทีมันไม่หายมันต้องถอดออกมาเช็คใหม่ทำความสะอาดใหม่ มันจะทำให้เราเสียเวลานะครับ ก็เลยเช็คการรั่วซึมก่อนทุกครั้งนะครับ หากมีการรั่วซึมให้ใช้หกเหลี่ยม นะครับ ขันออกมาด้านในลักษณะนี้นะฮะ ให้ขันออกมานะฮะเดี๋ยวกล้องดูใกล้ๆนะฮะ นี่ขันออกมานะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับก็จะมีสปริง มันจะมีฝุ่นมีอะไรติดอยู่ตามลูกยางตรงนี้ให้เราทำความสะอาดข้างในนะครับ แล้วก็เป่า นะ ฮะเป่า นะครับทำความสะอาดแล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แค่นั้นเองนะครับ จุกน้ำรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ ผมคิดว่าดีที่สุดเพราะว่าผมใช้มาประมาณ8รุ่นแล้วนะเป็นรุ่นที่ดีที่สุดที่ผมใช้มา แล้วก็ปัญหาการรั่วซึมน้อยมากนะครับ ก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม ทีนี้ วิธีการประกอบ จุกน้ำมันจะมีแผ่นเพจตัวนี้ให้นะฮะแผ่นเพจตัวนี้ให้เราก็เอาตัวแผ่นเพจเนี่ยเห็นไหมเอาด้านที่มีตะขอเนี่ยออกมาด้านนอก ออกไปทางด้านหัวจุกน้ำนะครับ ประกอบแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับหมุนเข้าไป หมุนเข้าไปลักษณะนี้ หมุนเข้าไปนะครับลักษณะนี้ หลังจากนั้นนะครับเราใช้คีมล็อก จับ บีบเข้าไปลักษณะนี้นะครับบีบเข้าไปแล้วก็ ใช้คีมนะครับคีมปากแหลมนะครับขันเข้าไป เราไม่ต้องขันแน่นนะครับไม่จำเป็นต้องขันแน่นขันพอตึงมือพอนะครับประมาณนี้เสร็จนะครับแล้วก็ใช้ลวด ตัวนี้ใช้ลวดขาวเบอร์14นะครับย้ำเป็นลวดขาวเบอร์14นะครับขนาดจะใหญ่ นะครับแล้วก็ความแข็งแรงนะครับค่อนข้างสูงทนฟันหนูนะครับหนูจะกัดทะลุไม่ได้ 100% นะครับทีนี้การติดตั้งลวดใช้ความยาวถ้าติดตั้งในบ่อ ท่อซีเมนต์นะครับตัดลวดประมาณ1ศอกข้อศอกนะครับถ้าติดตั้งในบ่อสี่เหลี่ยม บ่อก่ออิฐตรงนั้นนะครับ เราจะใช้ ความยาวประมาณศอกครึ่งประมาณนี้นะครับ แต่ตรงนี้เราจะตัดใส่ ท่อซีเมนต์นะครับเราใช้ประมาณ1ศอกนะประมาณนี้นะฮะ เราก็ตัดลวดนะครับ ตัดลวดแล้วก็หลังจากนั้น เราก็มาพันรอบตัวอุปกรณ์ให้น้ำของเรานะตัวหัวน้ำนะครับแล้วก็ใช้ทำลักษณะนี้จับลวดมานะครับนี่คีมล็อกที่เราคีบเอาไว้กล้องดูใกล้ๆนะฮะจะได้ท่านผู้ชมจะได้เห็นใกล้ๆแล้วก็ทำลักษณะนี้แล้วก็หมุนนะครับรอบ ลักษณะนี้นะครับพันให้มันเป็นเกลียวเลยนะฮะ พันเลย นะครับ พอได้เกลียวลักษณะนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ปล่อยคีมล็อกออก นะปล่อยหัวน้ำออกแล้วก็ ตอนแรกมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับที่พันหัวน้ำอยู่ เราก็ใช้คีมล็อกนะครับจับด้านใน คีบให้แน่นนะครับแล้วก็ดึงลงนะครับพับอย่างนี้แล้วก็ดึงออกไปด้านหลังลักษณะนี้นะครับ ตัว อีกปลายลวดอีกตัวหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับดึงออกไปด้านหลัง หนีบให้แน่นนะครับแล้วก็พับไปด้านหลังแล้วก็จัดทรงลวดนะครับจัดทรง ให้มันเข้ารูปนะครับก็จะได้ ตัวลวดที่ใช้ติดตั้งกับอุปกรณ์ให้น้ำก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับเป็นลักษณะนี้ มันจะเสริมความแข็งแรงนะครับทำให้หนูกัดตรงนี้ไม่ทะลุนะครับ โอเคทีนี้ขั้นตอนการติดตั้งขั้นตอนต่อไปก็คือจะใช้สายยางเราจะใช้ตัวนี้ สายยางเราจะใช้ขนาด8 มิลนะครับ8 มิล กรรไกรอยู่ไหนเอ่ย ตัดความยาวของสายยางเนี่ยนะครับสายยางใช้ขนาดย้ำ8 มิลนะครับตัดความยาวประมาณ1ศอกเหมือนกันนะครับ1ศอกหรือสั้นกว่าก็ได้นะครับ ก็ตัดประมาณความยาวประมาณนี้นะครับ1ศอกนะครับประมาณนี้ พอตัดเสร็จแล้ว ตัว เนี่ย สายยางนะครับมันจะเล็กกว่าตัวนี้นิดนึง เพราะว่าเวลาสวมเข้าไปเนี่ย มันจะได้แน่นแน่นดีนะครับเนี่ยลักษณะนี้มันสามารถสวมเข้าไปได้เลยแต่ว่าให้เราใช้ ถ้ามันสวมเข้าไปยากให้เราใช้ไฟลน นิดนึงแค่นี้พอนะครับแล้วก็ สวมเข้าไป เนี่ยนะครับมันก็จะสวมเข้าไปง่าย เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้ นี่คือขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ให้น้ำนะครับเตรียมเสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำตัวนี้ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะได้ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ ลักษณะนี้นี่คือเสร็จแล้วนะครับเตรียมที่จะยึดติดกับตัวบ่อเท่านั้นเองนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาชมว่าเวลาติดตั้งในบ่อติดตั้งยังไงนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะในบ่อนี้จะมีหนูอยู่ด้วยนะครับ แล้วทีนี้บ่อตรงนี้เราจะใช้ดอกสว่านนะฮะดอกสว่านเบอร์นี้ ดอกสว่านขนาดนี้เป็นสว่านเจาะปูนนะครับสว่านกระแทกนะครับ ใช้เบอร์12นะครับใช้เบอร์12เจาะเบอร์12หรือ13ก็ได้นะครับถ้าเบอร์12เนี่ยมันจะเจาะแล้วจะคว้านนิดนึงจะพอดีนะครับก็คือสว่านตัวนี้เราใช้สว่านเป็นสว่านกระแทกนะครับสว่านตัวนี้ ถ้าเป็นสว่านทั่วไปถ้าหมุนธรรมดามันจะใช้งานไม่ได้มันเจาะปูนไม่ได้ แล้วเวลาเจาะให้เราเจาะจากด้านในนะครับ ด้านในบ่อ ออกไปด้านนอกเพราะว่าเวลาเราเจาะออกไปเนี่ยด้านในเนี่ยมันจะเป็นรู ทรงกลมแต่ด้านนอกมันจะแตกเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะฮะ ด้านนอกมันจะบานในลักษณะนี้เห็นไหมครับ มันจะบานออก แต่ว่ารูด้านในเนี่ยมันจะใช้งานได้ปกติ ทีนี้ก็เสร็จขั้นตอนการเจาะนะครับขั้นตอนการเจาะบ่อนี้เรามาดูว่าติดตั้งยังไง เวลาเราติดตั้งเราใช้คีมล็อกนะครับแล้วก็ตะปูหนึ่งดอกใช้เป็นตะปู2ตะปู3ก็ได้นะครับเอาไว้ขัดกับตัว ลวดตรงนี้นะครับทีนี้ผมจะทำให้ดูว่า รัดยังไงนะครับเดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆนะครับ เราต้องไล่หนูไปด้วยเพราะว่าในบ่อนี้มันมีหนูอยู่แล้วด้วย หนูค่อนข้างดุนะครับบ่อนี้ มันมีตัวเชื่องแล้วก็ตัวดุนะครับ ต้องระวังนิดนึง เราก็สอดเข้าไปเลย สอดเข้าไปในรูเลยลักษณะนี้นะครับ ก็จะสอดเข้าไปในลักษณะนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังมันก็จะเป็นปลายลักษณะนี้นะครับเห็นปลายลวด2ปลายนะครับเราใช้ คีมล็อกนะครับคีบ เข้าไปด้านในนะครับ คีบในลักษณะนี้บีบให้แน่นนะครับบีบให้แน่นเนี่ยแล้วก็ดึง ใช้ตะปูตัวนี้สอดนะครับสอดลักษณะนี้ นี่นะครับสอดแล้วเราก็คีมล็อกขันล็อกนะครับขันล็อกเลยขันให้แน่นนะครับ นี่นะครับ นี่ ขันให้แน่นพอตึงมือแล้วเราก็พับเลยเนี่ยนะครับ เวลาพับเข้าไปด้านในนะครับอย่าให้มันออกมาด้านนอกมันจะได้ไม่เกะกะเราเวลาเราเดินมันจะได้ไม่ชนนะ เรามาดูด้านในนะครับเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงนะก็ จะเป็นในลักษณะนี้นะฮะเราก็จะเห็นในลักษณะนี้ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวหัวน้ำแล้วก็จะมี เนี่ยครับแล้วอันนี้ก็คือเสร็จแล้วขั้นตอนติดตั้งภายในนะเสร็จเรียบร้อยนะเสร็จเรียบร้อย ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไป ก็จะเป็นการเตรียม หัวน้ำ เตรียมบ่อพักน้ำนะครับถังน้ำ ในลักษณะนี้ วิธีการทำอย่างไรนะครับ ผมจะให้ดูตัวเดิมที่ติดตั้งไว้แล้วนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้1ขวดใช้2บ่อ ก็จะมีตัว3ทางตัวนี้ นะเสียบเข้าลักษณะนี้นะครับ เสียบเข้ากับฝานะครับแล้วก็ต่อออก2ทางแต่ทีนี้ผมจะ ทำเป็นขวดเดียวต่อ1บ่อให้ดูนะครับว่าทำยังไงขวดนี้ใช้ขวดน้ำอัดลมนะ ขวดน้ำอัดลมถ้าเป็นขวดน้ำอย่างอื่นฝามันจะบางนะครับการรั่วซึมตรงนี้จะง่ายครับเราเลยใช้ฝาตัวนี้มันจะหนานะครับฝาน้ำขวดน้ำอัดลมวิธีการใช้วิธีการทำก็คือใช้ตัวสว่าน อันนี้เป็นเบอร์ เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ เป็นเบอร์ 5/16 นะครับ 5/16 ดอกสว่านดอกนี้ เราก็ใช้ สว่านเจาะนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะให้ดู คลิปนี้อาจจะยาวนะครับเพราะว่าเป็นขั้นตอนโดยละเอียดนะครับ เวลาเจาะนะครับขั้นตอนแรกถ้าขวดน้ำอัดลมมาใหม่ๆเลยให้เจาะฝาก่อนนะครับ วิธีการเจาะฝานะครับถ้าทำคนเดียวให้ใช้เท้านะครับหนีบแล้วก็เจาะลงไปตรงกลางลักษณะนี้ สว่านปรับก่อนนะครับให้เป็นหมุนธรรมดา นี่นะฮะเจาะลงไปเลย เจาะลงไปครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวพอไม่ต้องคว้านไม่ต้องใดๆทั้งสิ้น เราก็จะได้รูในลักษณะนี้ขึ้นมานะฮะจะได้รูลักษณะนี้ เราสามารถสวม3ทางเข้าไปได้พอดีนะพอดีฟิตนะให้มันแน่นน้ำจะไม่รั่วซึม แล้วทีนี้ ขั้นตอนต่อไปการทำให้มันเป็นการทำหูตรงนี้นะครับทำอย่างไรนะครับเราก็ เจาะรูก่อนนะครับเบื้องต้นอันดับแรกเลย เราตัดลวดมาก่อนเลยนะครับแต่ ลวดที่เราตัดเนี่ยเราจะต้องตัดให้มันเฉียงลักษณะนี้นะฮะ ตัดเฉียงนี่นะฮะตัดเฉียงเฉียงดูนะฮะ ตัดให้มันเฉียงเฉียงตรงนี้หนีบยากนิดนึง มันต้องหนีบให้มันคมครับ ตรงนี้มันไม่ค่อยคม ครีมผมไม่ค่อยดีนะครับ เราใช้ครีมตัว นี่นะฮะ ถ้ามันหนีบแล้วมันไม่คมเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเพราะว่าเราจะใช้แทงนะครับเพราะเราจะใช้แทง นะครับตัดอย่างนี้ก่อน นี่นะครับ ตัดเฉียง นะครับ โอ้โหลวดแข็งมากนี่นะฮะถ้าลวดมันแข็งมันก็จะยากนิดนึงนะฮะ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาเจาะ รู เห็นไหมดูตัวอย่างนะฮะเจาะรูตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้3รูนะฮะเราเจาะรูก่อนเลยเบื้องต้น เราใช้ลวดเนี่ยที่เรา ตัดแหลมๆเนี่ยเจาะเข้าไป1รูนะครับตรงนี้ แล้วก็จะเป็น ตรงนี้2รู1แล้วก็2รูตรงนี้เรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้น เราก็ มาตัดฝาตรงนี้นะครับเพื่อเวลาติดตั้งเนี่ยนะฮะ มันจะมีฝาตรงนี้ ไว้ปิดด้านบนเพื่อกันฝุ่นไม่ให้ฝุ่นเข้านะครับเราก็จะมาตัดฝา นะครับก็วิธีการตัดฝาก็ใช้เป็นตัวคัตเตอร์เนี่ยนะฮะคัตเตอร์ก็ตัดเลย ตัดให้อยู่ด้านบนของรูนะครับให้อยู่ด้านบนของรูนะครับวิธีตัดก็ ตัดเข้าไปเลยนะครับใช้คัตเตอร์จิ้มเข้าไปเลย นี่ตัดเข้าไปเลย ตัดสวยไม่สวยก็เป็นเทคนิคการทำของแต่ละคนนะครับสวยไม่สวยตรงไม่ตรงก็ จะเป็น ความเชี่ยวชาญความชำนาญที่ ทำบ่อยนะครับคนทำบ่อยก็จะเกิดความชำนาญความเชี่ยวชาญก็จะตัดสวย ก็จะได้ในลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ เอาไว้ปิดด้านบนในลักษณะนี้นะครับทีนี้ การใส่หูตรงนี้ นะครับการใส่หูตรงนี้นะครับผมจะทำใส่หูตรงนี้นะครับ ใส่หูตรงนี้ก็ใช้ลวดเบอร์เดียวกันเลยนะครับเบอร์เดียวกันเลยนะครับก็คือใช้ลวดตัวนี้ ความยาวก็ประมาณ1ศอกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับความยาวก็ประมาณ1ศอกนะครับ เราตัดลวดตรงนี้มาเรางอนะครับงอปลายนะครับงอปลายตรงนี้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับดัดลวดให้ตรงนะครับแล้วก็ นำมาเกี่ยวกับรูที่ เราเจาะไว้ หาวิธีเกี่ยวจับด้านข้างลักษณะนี้นะครับก็ ใส่เข้าไปนะมันจะได้ทรงลักษณะนี้ หลังจากนั้น เราใช้คีมปากแหลมนะครับหนีบตรงกลางตรงนี้นะครับให้มันแน่น นี่นะครับ เราจับแน่นๆนะครับ นี่ เราหนีบเสร็จแล้วนี่เราก็จะได้ลักษณะนี้มา นี่เราก็จะมาทำตัวล็อกตัวนี้ไม่ให้มันเคลื่อนนะฮะไม่ให้มันเคลื่อนลักษณะนี้นะฮะ วิธีการทำตัวล็อกเนี่ยเราก็งอปลายลวดเหมือนกันนี่แหละครับ ลวดตัวที่เราตัดเจาะนั่นแหละเราก็งอปลายเลยนะฮะงอปลายลักษณะนี้ งอปลายลักษณะนี้ เราสอดด้านยาวเข้าไปสอดด้านยาวเข้าไปนะครับ เข้าไปรูแรกนะครับแล้วก็มาออกรูที่2นะออกรูที่2นะฮะลักษณะนี้ แล้วก็ดึงเข้าไปนะดูชัดๆนะฮะดึงเข้าไป ให้ด้านโค้งออกมาด้านนอกลักษณะนี้ ครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเราใช้คีมหนีบนะครับ หนีบตรงนี้หนีบให้แน่นนะฮะ หนีบแล้วก็หักตัวลวดตัวปลายที่ยาวๆเนี่ยหักโค้งมา หักโค้งมานะครับ หักโค้งมาในลักษณะนี้ หลังจากนั้นก็ พอหักเสร็จปุ๊บเราก็ตัดออกนะครับตัดออก มันจะได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราก็ใช้ครีมปากแหลมเนี่ยของเราเนี่ยหนีบเข้าไปรัดให้แน่น ก็จะได้ทรง ลวดมาลักษณะนี้ นะครับก็จะได้ลักษณะนี้ เรียบร้อยนะครับ พอหลังจากเสร็จขั้นตอนนี้เรานำมาติดตั้งในบ่อ เราก็จะทำลักษณะนี้ครับ เราต้องการให้ขวดน้ำมันต่ำขนาดไหนนะครับเราก็หย่อนลงไป เอาตามความเหมาะสมนะครับตามความเหมาะสมนะครับของผมจะติดตั้งอยู่ประมาณนี้ นะให้ต่ำกว่าระดับนี้นิดนึงนะครับแต่ว่ายิ่งสูงเนี่ยการไหลของน้ำยิ่งแรงนะครับเป็นกฎแรงโน้มถ่วงนะครับก็ถ้าเราใช้ต่ำๆหน่อยก็จะดีนะครับมันจะได้น้ำมันจะได้ไหลเบานะครับหนูมันจะได้ไม่เล่นเยอะนะครับก็ ให้เราติดนะครับก็เวลาทำหู นะครับทำหูเนี่ยเราก็จะทำลักษณะนี้นะครับทำแล้วก็พับเดี๋ยวผมกล้องมองนะฮะกล้องส่องดูนะฮะ ก็จะทำลักษณะนี้แล้วก็พับมานะครับเราก็กดข้างบนไว้แล้วก็พับลงไปแค่นี้ ก็ห้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวบน ก็จะเป็นลักษณะนี้นี่คือขั้นตอนการทำขวดให้น้ำขวดพักน้ำนะครับ ทีนี้ มาสวมใส่กับสายยางใส่ยังไงนะครับ ปกติ นะปกติสายยางตัวนี้เราจะใช้3ทางนะครับใส่2บ่อแต่ผมแนะนำให้ใส่เป็นตัว บ่อต่อบ่อเลยจะดีเพราะว่า หนึ่งคือเวลาหนู2บ่อเนี่ยอย่างกรณีนี้นะ2บ่อแล้วกล้องดูตรงนี้2บ่อนะครับน้ำออกบ่อนี้แล้วก็บ่อนี้2บ่อเนี่ยเวลาหนูบ่อนี้มันเล่นน้ำน้ำหมดบ่อนี้มันก็ไม่ได้กิน นะครับน้ำก็จะเปียกอยู่บ่อเดียวอีกบ่อหนึ่งก็จะแห้งนะครับหนูก็ไม่ได้กินน้ำด้วยฉะนั้นถ้าเราใส่ หัวเดียวเลยเราไม่ต้องใช้3ทาง ไม่ต้องใช้3ทางเอาสายยางสวมเข้าไปโดยตรงเลยนะฮะก็คือในลักษณะนี้ที่ผมจะทำ นะ ถ้าหนูมันเล่นน้ำเราก็จะควบคุมได้ง่ายเราเสียบสายยางเข้าไปเลย นะเดี๋ยวผมเอาฝาออกก่อนนะ ฝาจะเป็นลักษณะนี้นะฮะเราก็สวมสายยางเข้าไปเลยนะฮะ ก็สวมไปลักษณะนี้มันจะพอดีนะครับกับสายยาง น้ำจะไม่รั่วไม่ซึมออกนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้สวมเข้ามาขนาดนี้พอนะครับขนาดนี้พอ หลังจากนั้นเราก็เอามาใส่กับขวดนี่ลักษณะนี้ นี่นะครับ แล้วก็เราก็ ใส่เข้าไปลักษณะนี้นะครับ ผมจะติดตั้งความสูงของหูเนี่ยประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเราติดตั้งให้มันต่ำๆเนี่ยเราก็จะใช้สายยางตัดสายยางให้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับตรงนี้ผมตัดสายยางมายาวผมก็จะติดตั้งประมาณนี้ ผมก็จะพับลงไปลักษณะนี้นะครับพับลงไป แล้วก็ พับหูเก็บลักษณะนี้นะครับหูเก็บลักษณะนี้ ส่วนตัวปลายที่มันยาวเกินไปนะปลายที่มันยาวเกินไปแล้วก็ตัดออกนะ ตัดออก ก็ตัดออกในลักษณะนี้เราก็จะได้ ครบทุกขั้นตอนนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเติมน้ำให้ดูนะเดี๋ยวน้ำนี้ดู นี่น้ำเนี่ยผมจะเติมน้ำให้ดู เติมน้ำเข้าไปนะฮะเติมน้ำเวลาเติมน้ำหนู เติมให้น้ำเราจะเติมขนาดนี้พอต่อหนู3ตัวในบ่อผสมนะครับ ถ้าเติมเต็มมันจะเล่นแล้วบ่อจะเปียกนะครับสังเกตพฤติกรรมของหนูว่ามันกินเยอะขนาดไหนมันเล่นน้ำไหมนะครับเราก็ เติมเท่านี้ก่อนแล้ววันรุ่งขึ้นมาดูอีกทีนึงว่ามันกินเยอะขนาดไหนนะนี่เห็นไหมตรงนี้น้ำสายยางสวมเข้าไปเฉยๆมันจะไม่รั่วซึมนะ ก็ใช้งานได้เลยนี่คือเสร็จทุกขั้นตอนแล้วก็มาดูข้างในนะ สำหรับบางคนบอกว่า พี่หนูผมเป็นหนูป่าไม่เคยกินจุกน้ำเลยมันจะกินเป็นไหมแล้วก็ใช้ไม้ นะฮะ ใช้ไม้กดเนี่ยนะฮะ กดให้มันดูให้มันเห็นเนี่ยนะน้ำมันจะไหลลักษณะนี้ มันพอกดให้มันดูสักครั้งสองครั้งเนี่ย มันก็จะเห็นรู้ว่าตรงนี้มีน้ำมันก็จะมากัดมาแทะกินของมันเองก็จะกินเป็นนะครับ โอเคอันนี้ก็เสร็จครบทุกขั้นตอนสำหรับการทำอุปกรณ์ให้น้ำหนูนะครับก็ใครมีคำถามเกี่ยวกับการติดตั้งอุปกรณ์ให้น้ำหนูก็ inbox เข้ามาสอบถามเรานะครับที่เบอร์ส่วนตัวนะครับ 0972023275 นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาหรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook นะครับ Facebook ก็ชื่อว่าหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับหรือ LINE นะครับ LINE ผมใช้ เบอร์โทรเลยค้นหาจากเบอร์โทรนะครับ ก็นี่ก็คือการติดตั้งอุปกรณ์ให้น้ำหนูนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผ่านมาทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครขอบคุณและสวัสดีครับ